Once upon a
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กลุ่มโอท็อปกลุ่มเครื่องหวายและ ผักตบชวาค่ะ
ค่ะก็เป็นกลุ่มที่รวมเอาคนในหมู่บ้านเนี่ยเวลาว่างก็มาทำนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูกรรมวิธีการทำว่า
ใช่ ไปดูการ
มีวิธีการทำยังไงว่าก่อนจะได้ เครื่องหวายพวกนี้สวยๆแบบนี้นะคะว่าทำยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
เครื่องหวายพวกนี้นะคะที่แบบสวย ค่ะ
เลย
Long gone when she's next to me, and I
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราสองคนก็อยู่ที่อะไรสถานที่ประกอบการในการทำเครื่องหวายเครื่องเรือนะคะ
เครื่องหวาย
แล้วก็เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นหวายต้นหวายเนาะใหญ่มาก ดูเนี่ย มันจะคล้ายๆต้นไผ่เนาะ เหนียวนะคะ เนี่ย
งั้นเราไปดูวิธีการทำผลิตภัณฑ์ข้างในเลยนะคะ มากันเลย ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการคัดเลือกหวายนะคะ เอาไปแปรรูปอยู่ข้างในนะคะหรือว่าคุณลุงคนนี้เขากำลังเลือกหวายที่ใช้งานได้เหมาะสม กับการทำผลิตภัณฑ์ ค่ะข้างใน
Apology, she never see you cry. Pretend she doesn't know that she the reason why you're drowning.
นะคะตอนขั้นแรกนะคะ เราก็มาดูวิธีการเผาวิธีการแบบ ดัดไม้ วิธีการแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เอาไปอบไอ้น้ำเอาหวายที่ปอกแล้วที่เขาเลือกแล้วเนี่ยเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ ไปดูวิธีการ
นั่นถังน้ำมันตรงนั้นนะคะ เราต้องอบไอ้น้ำก่อน ซึ่งอบไอ้น้ำทำไม อบไว้เพื่อให้มันดัดง่ายๆ
ดัดง่ายง่ายขึ้น
And I realize the joke is on me. Oh.
นะคะเราก็มาดูขั้นตอนการเหลาหวายของคุณลุงนะคะ
ก็เป็นกรรมวิธีที่ใช้เวลาไม่ค่อยนานนะคะ
เออ ไม่นานเท่าไหร่แป๊บเดียว
แล้ว ส่วนมากเวลาทำผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นเนี่ย ขั้นตอนที่นานที่สุดนะจะอยู่ตรงขั้นตอนไหน
เราขึ้นโครงนะ
อ๋อ
ขึ้นโครงเป็นตัวก็ใช้เวลาหน่อยบางทีก็ใช้ เป็นวันสองวันก็ถึงจะเสร็จ งานแต่ละชิ้นก็ยากเหมือนกัน บางวันก็ไม่ถึงนะบางชิ้นไม่ถึง
ค่ะ ขั้นตอนที่นานที่สุดในการทำผลิตภัณฑ์พวกเฟอร์นิเจอร์หวายนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนขึ้นโครง
ขึ้นโครง
บางตัวเนี่ยถึงกับใช้เวลา 1-2 วันเลยทีเดียวส่วนขั้นตอนนี้เนี่ยการเนี่ยก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะตามภาพเลยค่ะ
ไม่นานเท่าไหร่
เมื่อวานความรักที่เธอมองผ่านเธอไม่เคยคิดบ้าง
อันนี้คือเหลาเสร็จแล้วมันจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ
ขาวทั่วเลย
เครื่องดัดใช่ไหมคะนี่
อันนี้เป็นเครื่องดัดหวายนะคะ คือดัดเวลาเราขึ้นโครง
ขึ้นโครงออกมาเป็นไม้เหมือนกัน
ก็เวลาดัดโครงว่าเราต้อง ต้องการอะไรเก้าอี้ก็จัดเก้าอี้
ใช่ต้องการรูปแบบไหนรูปร่างยังไงเราก็ใช้นี้จัดได้
เขาเสร็จจากเป็นรูปร่าง
Oh yeah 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 yeah
ค่ะสำหรับ ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนตรงนี้จะเป็นการขึ้นโครงก่อนที่จะเอาไปจักสานหรือไปแปรรูปนะคะคือ หลังจากที่เราเหลาหวายแล้วตัดแล้วก็จะมีการขึ้นโครงแล้วก็ จะในการขึ้นโครงเนี่ยจะใช้เป็นตะปูก็ใช้ปืนลมนะคะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์หลากหลายรูปแบบเป็นโต๊ะชุดรับแขกเป็นเก้าอี้โซฟาพวกนี้ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาดูวิธีการทำเครื่องสานนะคะ คือว่าคุณป้าเขาจะทำยังไงมาสอบถามคุณป้ากันค่ะ วิธีการทำทำยังไงคะ หน้าที่ใครหน้าที่มันใช่ไหมคะ
ตำตัวไปตัวมันไปเลย
คือจากที่ดูนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับจะเริ่มเสร็จผลิตภัณฑ์แล้ว จะเป็นการ ถักเนาะขึ้นโครงแล้วก็ถักโดยจะใช้ปืนลมนะคะนี่ก็จะมีการ วางแบบไว้
Oh yeah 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 แล้วรักต้องเป็นไง ความรักเหมือนฝันที่มีไหมลองคิดให้
นะคะสืบเนื่องจากตรงนั้นที่ไปดูป้าคนนั้นสานนะคะ คือมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ลงแล็กลงสีให้เงางามนะคะ
ค่ะ การลงแลกหรือการเคลือบเงาไม้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นลายไม้ได้ชัดเจนเนาะแล้วก็ทิ้งวิธีการนี้ก็ทิ้งประมาณ4 ถึง 6 ชั่วโมง จะให้การลงแลกเนี่ยมันแห้งสนิททำให้เห็นลายธรรมชาติอย่างสวยงามคือเป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ วิธีนี้เป็นการใช้สารเคมีเนาะฉะนั้นเวลาการลงแลกเนี่ยก็ต้องใส่แมสปิดปากทุกครั้งนะคะ
ได้โปรดเธอรับรู้สักที แล้วรักต้องเป็นไงความรักเหมือนฝันที่มีไหมลองคิดให้ดีสิก่อนจะตัดสินฉันเป็นยังไง ก็เธอไม่รู้
คุณพี่คะวันนี้ได้อะไรบ้างคะ
ก็ที่มาที่นี่เนาะก็ นอกจากจะคือได้รู้วิธีการทำเฟอร์นิเจอร์จากหวายเนาะซึ่งก็เนี่ยค่ะก็เป็นงานโอท็อปของหมู่บ้านที่นี่เนาะใช่ก็เป็นงานฝีมือเนาะสวย แล้วก็
ผักตบชวา
อันนี้จะเป็นผักตบชวานะคะ แล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีที่ย้อมจากธรรมชาติ ค่ะ ก็จะมีเนี่ยมีตะกร้าที่นั่งอยู่ก็ทำจาก
อันนี้คือตะกร้า เป็นหวายหมดเลยนะคะ
ใช่ทำจากหวาย
หวายใหญ่
ใครที่สนใจ สามารถมาอุดหนุนได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามบ้านวังไผ่นะคะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปที่ทำเฟอร์นิเจอร์จากเครื่องหวายแล้วก็ผักตบชวาค่ะ
มหาสารคามใช่ บ้านหนองไผ่ ใช่
ซึ่งถือว่าเป็นหมู่บ้านที่น่าให้ความสนับสนุนเนาะมากนะคะใช่
มีงานทำค่ะว่ามีรายได้
เหมือนกับเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนว่างงานในหมู่บ้านด้วยนะคะ
ใช่ สำหรับเราสองคนวันนี้นะคะ คุณทิพย์แล้วก็ปายก็ขอจบการเท่านี้เพราะพวกเราหิวข้าวมากค่ะตอนนี้
ไปกินต้มไก่ก่อน
ใช่ค่ะบ๊ายบาย
สุดท้ายเรื่องของเราจบเท่านี้
ไม่ต้องบอกว่ารักเธอและฉันก็ต้องลา
เราจะเปลี่ยนเป็นความรักเป็นแค่เพื่อนกันตั้งแต่ตอนนั้นฉันต้องรักเธอเพียงแค่ในฝันฉันเจ็บช้ำเลยไม่อาจบอกความลับไป แต่มองดูภาพที่สองเราเองก็ไม่รู้ว่าฉันรักเธอเป็นแค่ story I'm sorry ก็คงทำได้เพียง goodbye yeah yeah
Ay, ay, hey. What do I say? We didn't have to play no games. I should have took the chance, I should have asked for you to stay. And it gets me down. The answer words just still remain. 시작하지도 않고 끝나버린 이야기.
ในสุดท้ายที่เราต่างร่วมกันรักเพื่อใจ